สวัสดีค่ะแม่หนึ่งpoommanee baandin บ้านดินสุขภาพ บ้านดินในสวนค่ะ บ้านดินสีคิ้วนะคะ อัปเดตกันหน่อยค่ะขอบคุณมิสเตอร์เคลแมนค่ะ ส่งคลิป เข้าไปที่บ้านดินสีคิ้วโดยไป Big Cleaning ค่ะ โดยที่หลังจากที่ได้ซ่อมแซมต่อเติมบ้านดินหลังนี้ให้แล้วนะคะ ก็ดูแลกันนะเข้าไปดูแล ก็ที่แม่เหน่งว่าเป็นบ้านสุขภาพก็เพราะอะไรคะบ้านหลังเนี้ยนะคะ เป็นรูปทรงก็ธรรมดาค่ะ เป็นบ้านทรงสี่เหลี่ยมทั่วๆไปค่ะ แต่หลังเนี้ยค่ะมีโครงสร้าง โดดเด่นสูงโปร่งค่ะ อยู่สบายแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูมิสเตอร์เคลแมนค่ะ จะแนะนำว่าภายในบ้านดินหลังเนี้ยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาชมคลิปกันค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมมา เคลียร์ลิงบ้านดินนะฮะ แล้วก็ปรับพื้นที่ วันนี้ทางเจ้าของบ้านเนี่ย ต้องการ ทำความสะอาด เพื่อที่จะเข้าอยู่อาศัยนะ100 กว่าตารางเมตรครับ บ้านดินหลังนี้ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดกันนะครับ ความสูงของกำแพงเนี่ย4 เมตร จั่วสูงสุดนั่นน่ะ เกือบ6 เมตรครับ ก็มีระเบียงด้านนอกนะครับ ก็กำลังเร่งทำความสะอาดกันอยู่ บ้านดินหลังนี้อยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะครับ ใกล้กับไร่เคลแมนนะ ไปดูด้านในครับ ด้านในเนี่ยผมทำเป็นฝ้าดินเป็นฝ้าเรียบก็จริงนะครับแต่ใช้ดิน พ่นขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะเห็น texture ของดิน นะครับ บ้านดินหลังนี้ไม่มีแอร์นะฮะมีแต่พัดลม เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องน้ำกันนะครับ ก็จะมีชั้น ของอ่างติดตั้งกระจก ด้านบนนี้ก็มี ไฟเรียบร้อยนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าห้องน้ำค่อนข้างโปร่งนะ180กว้างนะครับ แล้วก็ยาวประมาณ3 เมตร 30กำแพงค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ จะทำให้บ้านดินเนี่ยค่อนข้างโปร่ง อากาศโฟลว์มากครับ กำแพงสูง 4 เมตร โอเคครับ ยังไงมีเรื่องราวดีๆจะนำเสนอต่อนะครับ
สรุปนะคะ ชมคลิปแล้วเป็นยังไงบ้างคะบ้านดินหลังนี้สวยนะคะ สวยดลใจเลยค่ะ ถูกตาต้องใจค่ะ ที่แม่เน่งบอกแล้วค่ะ หลังไอประตูหน้าต่างเขาค่ะ เป็นไม้สักเก่า หน้าต่างประตูนี่เขาก็จะทำหน้าที่เป็นช่องแสงนะคะ ที่สำคัญทำให้ภายในบ้านนะคะ สว่างไสว โดยไม่ต้องเปิดไฟในตอนกลางวันก็ได้ค่ะ ห้องน้ำก็สะดวกใช้นะคะ ติดกระเบื้องเพื่อทำความสะอาดง่ายค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นอย่างมิสเตอร์แคแมนบอกไปแล้วนะคะ ก็คืออยู่ในความสูงเลยค่ะ ก็โล่งสบาย โครงสร้างโถงโล่งค่ะ ภายในบ้านนั่งสบายไม่อึดอัดนะคะ ภายนอกบ้านเลยค่ะ ก็มีระเบียงไว้ให้เดินให้ชมสวนค่ะสำคัญคือเป็นบ้านในสวนด้วยนะคะ ขนาดก็กำลังพอดีนะคะแม่เน่งว่านะคะ ก็100 กว่าตารางเมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่สำหรับครอบครัวได้สบายๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบบ้านเพื่อสุขภาพแบบนี้ก็เอาไว้เป็นไอเดียได้นะคะค่ะ อันนี้หลังคาเป็นซิงเกิลรูฟนะคะ เทคนิค อิฐดินดิบนี่แหละค่ะค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งสวัสดีค่ะ